สวัสดีจ้ะทุกคน ช่วงนี้ข้าวยากหมากแพง ในบ้านก็มีแค่ถั่วฝักยาวกับไข่ ทำไงดีล่ะ วันนี้ก็มาแจกสูตรเมนูถั่วฝักยาวผัดไข่เลยละกัน อันดับแรกนำถั่วฝักยาวของเรา สองร้อย กรัมล้างน้ำ แล้วก็หั่นตรงหัวออก จุดนี้ หลังจากนั้นก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ พอดีคำ อันนี้ไม่เรียกพอดีคำแล้วล่ะ มันชิ้นเล็ก นี่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้เลย ตามมาด้วยกระเทียม วันนี้เจสซี่ใช้กระเทียมจีนนะจ๊ะ หั่นให้ละเอียดเลย เตรียมไข่ไก่สองฟอง ตอกลงไปเลยจ้า ถ้าอยากประหยัดฟองเดียวก็โอเคแล้ว แต่เผอิญกินสองคนก็เลยไข่ไก่สองฟองจ้า ตีให้เข้ากันแค่นี้ก็พอ ตีให้เข้ากันไม่ต้องตีจนขึ้นฟูนะจ๊ะ ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้ว ตอนนี้เราก็ลงมือทำกันเลย ใช้ไฟกลาง เทน้ำมันลงไปนิดนึง น้ำมันร้อนแล้วเราก็เอากระเทียมลงไปเจียวเลยจ้ะ นี่เจียวจนให้มันเป็นสีเหลืองทอง หลังจากนั้นก็ใส่ถั่วฝักยาวของเราลงไปได้เลย ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนโต๊ะ เกลือ หนึ่งหยิบมือ แค่นี้เอง หลังจากนั้นก็ผัดให้เข้ากันก่อน ผัดไปผัดมาประมาณ สอง นาทีนะจ๊ะ ขั้นตอนนี้ไม่จำเป็นต้องใส่น้ำ กินแห้งๆจะอร่อยกว่านะจ๊ะ หลังจากนั้นเราก็เทไข่ไก่ของเราลงไปได้เลย แล้วก็ปรุงรสขั้นสุดท้ายก็คือ ซอสหอยนางรมเลยจ้า หนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปแล้วก็ผัดให้เข้ากัน ผัดให้ไข่ไก่ของเราสุกก็เป็นอันเสร็จแล้วจ้า เมนูนี้ทั้งง่าย ทั้งเร็ว แล้วก็ทั้งอร่อยอีกต่างหาก ช่วงข้าวยากหมากแพง ลองทำเมนูนี้ดูล่ะ โปะลงไปบนข้าวนี่ขอบอกเลยว่าเลิศและอร่อยสุดๆเลย รับรอง กินกันหมดทุกคนเลยจ้ะ ลองทำตามดูนะ